ข่าวภาคเหนือช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดน่านกันนะครับอาสาสมัครสาธารณสุขจังหวัดน่านครับร่วมกับหมออนามัยลงพื้นที่หมู่บ้านนะครับเพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายป้องกันโรคไข้เลือดออกครับซึ่งอาการเบื้องต้นนั้นจะมีไข้สูงคล้ายกับโควิด สิบเก้า ครับ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านน้ำโค้ง ตำบลเสนียนอำเภอเมืองน่านทีมงานสาธารณสุขประจำหมู่บ้านร่วมกับเจ้าหน้าที่หมออนามัยโดยนางนิพาพรพอใจผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านน้ำโค้งและคณะเจ้าหน้าที่ร่วมออกรณรงค์กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายตามหมู่บ้านชุมชนที่มีภาชนะใส่น้ำขังที่อยู่ให้เททิ้งและหมั่นเฝ้าเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทั้งนี้อาการเริ่มต้นของโรคไข้เลือดออกจะคล้ายกับโควิด สิบเก้า คือมีไข้สูงเพื่อป้องกันการสับสนจนเกิดความเข้าใจผิดจนเกิดการแตกตื่นของประชาชนจึงต้องมีการควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออกโดยจังหวัดน่านมีผู้ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกแล้วกว่า แปดสิบแปด รายโดยการพบการระบาดมากที่สุดที่อำเภอทุ่งช้างและอำเภอเฉลิมพระเกียรติและขยายการแพร่ระบาดไปยังอำเภอเวียงสาอำเภอภูเพียงและในพื้นที่อำเภอเมืองน่านก็เริ่มมีการระบาดแล้วจากที่สภาพอากาศเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนทำให้ลูกน้ำยุงลายมีเพิ่มขึ้นจึงฝากเตือนประชาชนนอกจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วต้องเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกด้วย